สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเพชรเสลดเป็ดนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ วัดแสงธรรมนะครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาชมความสวยงาม ความงดงามของวัดแสงธรรม อำเภอวังน้ำเขียวนะครับผม นี่นะจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งที่นี่ ยิ่งใหญ่งดงามมากครับ มาดูพระธาตุเจดีย์กันนะครับ นี่นะครับ สวยมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับไปกันเลยปะ นี่นะครับสวย งดงามมาก อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ โอเคไปเลยครับ ก่อนจะเข้าวัดก็เรามาดูกฎระเบียบก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปชม พระมหาเจดีย์นะครับผมนี่นะครับ กฎระเบียบของเรา การแต่งกายต่างๆ ห้ามนำสินค้าทุกชนิด นำเข้าไปจำหน่ายนะครับผม นี่ ก็ตามนี้เลยนะครับตามป้ายนะครับโอเคไปกันเลย ก็ควรจะแต่งกายในชุดที่สุภาพนะครับ วาจาทุกอย่าง เป็นสุภาพ ซึ่งบริเวณข้างในก็ ยิ่งใหญ่มากครับเป็นบริเวณวัดหมดเลยนะครับ สวยงาม นี่นะครับ
ถอดเกิบกัน
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยนะครับ โอเคขอถอดรองเท้าก่อนครับ
ยก
อากาศก็จะร้อนหน่อยครับ พอผมมาตอนนี้ก็ 11:30 นนะครับผม นี่ บริเวณหน้าวัดบริเวณหน้าเจดีย์พระธาตุเจดีย์นะครับ สวยงามมาก อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เราก็เข้าไปเลยนะครับ สวยงามครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด นี่บ่
ขึ้นมาชั้นแรกนะครับบรรยากาศ ที่นี่มีมาตรการป้องกันโควิดด้วยนะครับ วัดอุณหภูมิก่อน โอเค นี่เข้าตู้ ล้างแอลกอฮอล์กันครับ สวยงามครับ วันนี้มากับหลานนะครับผม จะเดินทางกันไปที่ไปจีน ก็เลยพาแวะกันพาท่านผู้ชม มาชมด้วยครับ สวยงามครับ สวย มากนี่ด้านในพระธาตุเจดีย์ พระมหาเจดีย์นะครับ งดงามมาก นี่เมื่อถึงด้านบนแล้วนะครับขอเชิญสละเวลา เพียง3 นาทีนะครับเพื่อนั่งสมาธิทำจิต ให้สงบนะครับ ก่อนที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนะครับผม โอเคเราจะขึ้นไปด้านบนกันต่อเลยนะครับ นี่บรรยากาศด้านนอกนะครับ โอเค สวยงามมากครับ สวยงาม งดงามมาก นี่คือชั้น 2นะครับตอนนี้จะได้ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับผม ชั้น3งดงามมาก นี่ครับผม
แม่อยู่ไหน
งดงามครับ งดงามมาก ขออนุญาตกลับพักก่อนนะครับผม งดงามมากครับ ยิ่งใหญ่มาก ทั้งภายนอกและภายในเลยนะครับผม ซึ่งบริเวณวัดก็ใหญ่มาก นี่มุม มองลงไปด้านล่างนะครับ งดงามมาก ทางที่เรามา ทางเข้าวัดครับ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ การพามาชม ความงดงามความสวยงาม ของวัดแสงธรรมนะครับผม ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับผม ซึ่งที่นี่งดงามมากนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพชรเสลดเป็ดด้วยนะครับผมโอกาสหน้า ไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย